ครับกราบสวัสดีครับแฟนๆช่อง YouTube ผอ.เผิ่งครับ พบพ้อกันมื้อนี้สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับช่วงเช้า ครับกลับมาเกาะติดสถานการณ์ของพนังกั้นน้ำของบ้านสำโรง ตำบลยางไทแจงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งก็ขาดมาได้เป็นเวลาอยู่ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ครับอันนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นรถ ของ รถสุขานะครับของอบจ.จังหวัดมหาสารคามนะครับได้มาอำนวยความสะดวกให้สำหรับบุคลากร ที่มาปฏิบัติงานนะครับพี่น้องที่ประสบ อุทกภัยนะครับนี่ครับ รถสุขาเคลื่อนที่นะครับ อของ เทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ ขั้นนี้นะครับ อยากใส่บริการนะครับผู้ใด อยากปลดทุกข์ก็ บ่มีหม่องปลดทุกข์มาหม่องนี้นะครับ เอาครับ เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับนี่กระทั่ง ฝั่งของแม่น้ำชีนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ครับบ้านเรือนก็ยังจมอยู่ในน้ำ น้ำชีก็ได้ทราบว่าน้ำชีขึ้นอีกนะครับมื้อนี้ วันที่สิบห้านี่นะครับ นี่ก็ไปเต้นอำนวยการนะครับสำหรับบุคลากร พี่น้องประชาชนที่มาซอยกันครับ ด้านขวามือนะครับเป็น บริเวณของน้ำท่วมนะครับหนองอีเลิง ไปทางหนองหู้หนองซ้ำนะครับ ทางบ้านหนองลามบ้านแบก บริเวณกว้างขวางนะครับกว้างไกลสุดหูลูกหูลูกตานะครับ พื้นที่เกือบ หาหมื่นกว่าไร่ครับ ครับอยากจะ นำแฟนๆนะครับ ทาง YouTube มาขอติดสถานการณ์ ของ พนังกั้นน้ำที่ขาดไป ครับมื้อนี้ก็ ยังบ่อยู่ครับ ยังบ่สนิทนะครับยังมีการไหลทะลักออกจากในช่วง ของ ข้างล่างนะครับ ครับ นี่อุปกรณ์ นะครับรถต่างๆนะครับที่ได้มาซอยกัน ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ รถ แมคโครโคมัตสุ สองร้อย สามร้อย ยี่สิบ ครับ แมคโครอยู่หาโต นะครับ ครับ มาซอยนะครับ ในการถม เอาดินนะครับลง ครับบริเวณที่ขาดนะครับ นี่ครับ ถึงบอกว่ายังบ่สนิทนะครับ ยังบ่สนิทยังมีการไหลอยู่นะครับหม่องขาด ครับอยากไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ครับ นี่แหละครับที่ได้ถ่ายทำทุกมือนะครับ ขาดไหลอยู่ตลอด ไหลรุนแรงเอ้าปลาคือยังมาอยู่ทั้งพี่ปลาเป็นหยังนี่
ปลาเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง
ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าปลามาทิมเป็นหยังนี่
โดดขึ้นมาว่าหัน
เอาขึ้นมามาจับขึ้นจังบาทนะถ่ายยูทูบแล้วเนี่ยมามา ปลาจังไหนที่ขึ้นมาอยู่ข้างโคก ฮะ ปลาจังได้โดดขึ้นมาปลากระโหตัวนี่ไหม จับขึ้นมาเบิ่งกันนะปลาเป็นหยังปลาเหี่ยวน้ำเถอะครับ ฮะ โอ้ยแม่นละแม่นเนาะเอาขึ้นมาให้เบิ่งละให้พี่น้องทั้งยูทูบของพ่อเผิ่งเบิ่งกันนะ นี่ปลากระโหตัวนี่ ว้า
คนรอเข้าไป
เพื่อนรอก็ปลานะครับ โอ้ยยางมาได้ครับเบิ่งเอาครับ เกิดของพ่อเผิ่งเอาเบิ่งเอากันแล้วกันนะครับไปว่าไหว ดินเหนียวมันเป็นที่ละครับนี่เดินเท้าเปล่า ครับมาเบิ่งจุดที่ อ่ามันขาดนะครับ ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ครับได้รับการซ่อมแซมมาหมดได้เวลาอยู่เจ็ดมือ อยู่แต่ว่าบ่สนิทนะครับ ครับเบิ่งเอาครับ นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าที่พนังด้านหน้าที่ภาคได้เจ้าหน้าที่ได้ซ่อมแซมนะครับ นี่คือสะพานนะครับ สะพานที่น้ำลอดมา ครับเอา นี่คือจุด จุดน้ำยังไหลซึมอยู่ลอดข้างล่างนะครับบ่สนิทนะครับ หลายช่องที่ออกไปว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเผิ่งมาติดตามสถานการณ์แล้วยังบ่อยู่ครับ ยังบ่อยู่นะครับเด้อ เบิ่งเอานะครับน้ำยังไหล ลอดอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ ยังอยู่บ่สนิทแต่ว่าค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยแล้วนะครับ ดูท่าทางนะครับ ครับเอามาเบิ่งทางด้านทิศตะวันออกของ ของพนังนะครับ ของพนังกันน้ำ ครับมาพ่อพี่น้องหาปลาครับสวัสดีครับได้บ่ นี่ช่องพอเผิ่งนะ ไว้ว่าครับเอ้าไฟแปะตัวนี้ แปะแปะ แปะแปะได้บ่ครับ บ่ให้ตึก ครับนี่บริเวณทางบ้านหนองลามนะครับ แจ้งยาล้นครับ จมอยู่ในบาดาลนะครับพี่น้อง ครับเอา อยากจะมาเบิ่งเอามาให้มาเบิ่งจ่อๆนะครับเบิ่ง พิกัดหม่องมันขาด เป็นอย่างว่าอยู่บ่สนิทนะครับยังมีการ ไหลหลอดอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าความแรงพอสมควรนะครับ เมื่อกี้นี่พ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่นพดลนะครับ ผู้ใหญ่นพดล สองนิ้วได้ไหมครับ เพิ่นกำลังมาเบิ่งป่านะครับ ปลากระโบหัวขึ้นปลากระปลาเป็นย่อมใบท่วนน้ำนะครับ โบหัวขึ้นมาเพิ่นก็เลยเอามือจับเอาครับ ครับนี่ยังไหลอยู่ตลอดนะครับนี่ ถึงว่าอยู่ว่าสนิทนะครับว่าเนี่ยว่าอาจจะ ทะลักออกเป็นรอบที่สองนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ หลายคนนะครับ หลายช่องบอกว่าอยู่แล้วอยู่แล้วแต่ว่าพอเผิงมาเบิ่งแล้วบ่อยู่นะพ่อใหญ่นพดลนะ ไม่อยู่ครับดูด้วยสายตานะครับ ยังบ่อยู่ขณะนี้นะครับ มีโอกาสที่ เป็นแบบเก่าปะครับ ยังบ่ทันหยุดนะครับมื้อนี้นะวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ช่วงเช้า น้ำยัง ไหลอยู่ครับยังไหลอยู่จุดที่มันเป็นปัญหา จุดที่ขาดน้ำทะลักลงสู่ พื้นที่ข้างล่างนะครับนี่คือบิ๊กแบกที่ว่างไว้นะครับเป็นเวียงเลี่ยงไล่ มีกอไผ่นะครับหมดไปหลายกอ ที่เห็นหมดภูเขาเป็นลูกครับ ลงมาใส่นะครับ อันนี้ก็ขอติดสถานการณ์นะครับให้แฟนๆช่อง YouTube นะครับพี่น้องที่อยู่ด้านข้างล่างได้สบายใจในระดับหนึ่งนะครับ อ่า พี่น้องหลายท่านก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับมา จับปลานะครับเพราะว่ามันถ่วมมันหมดแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ครับทั้งเฮียนทั้งซ่านทั้งไรหน้า นะครับตัวแนวนะครับเหลือปลาครับเอาปลาปลายังปลาจอกตัวนั้น เออปลาตาแดงปลาดิตัวไปแปะไปแปะ เอาเอายกยกให้ใส่ลง YouTube ตกน้ำเห็นบ่เอ้ย ได้ปลาไหล เอาเอาเยแปะเยแปะ เยแปะยกให้ผมมาลงในช่อง YouTube จังหวัดนะครับ ยกปลาครับยกปลาปลาดิถูก อีพ่ออีแม่ บ่มันปลาเหย้าบ่ครับมันคือยังจับได้หลายแท้ ปลาดิตัวโอ้ยข่อยพูดกล้องเข้าไปได้บ่นี่กล้องข่อยอยู่สายมันคืออยู่ไกลแท้นี่ ปลาสุดยอดครับสุดยอดนี่ครับว่าพลิก วิกฤตนี่เป็นโอกาสเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ พอนี้แปะนะครับ เราเป็นเจ้าของป่าอยู่แถวนี้แหละครับ ปลาตัวใดใหญ่จับไปหมดพอเผิงน้ำจากตัวนี้นะครับเด้อ ครับอันนี้คือการเกาะติดสถานการณ์นะครับล่าสุดนะครับ เพื่อที่แจ้งให้กับแฟนๆทั้งช่อง YouTube ได้ทราบนะครับว่า มื้อนี้ก็มี พายุเข้าอีกนะครับน้ำก็ที่เติม คงจะอยู่กับน้ำท่วมไปอีกโดนนะครับพี่น้องแฟนๆช่อง YouTube ของเรานะครับ ครับ ครับอันนี้ก็คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนนะครับคงอย่าพ่อคงจะติดตามกันอีก ตอนต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ